ภาพยนตร์ slasher เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทของหนังสยองขวัญที่มีการโต้เถียงกันมากที่สุด เพราะด้วยความรุนแรงของมันที่มักจะโดนหยิบเอามาเป็นหัวข้อในการอภิปรายพูดคุย เกี่ยวกับผลกระทบของภาพยนตร์ slasher ที่มีต่อสังคม ภาพยนตร์ slasher เหล่านี้จะเจาะลึกถึงความกลัวที่ลึกที่สุดของเรา และพยายามที่จะนำเสนอภาพที่รุนแรง ภาพการฆ่าที่โหดเหี้ยมและทารุณ และถ้าหากคุณอยากสร้างหนัง slasher ขึ้นมาสักเรื่อง อะไรล่ะคือองค์ประกอบหลักที่จะทำให้การสร้างหนังเหล่านี้ประสบความสำเร็จ ซึ่งในวันนี้ HRD Horror Document จะพาทุกคนมารู้จักกับองค์ประกอบหลัก 13 ข้อของภาพยนตร์ slasher ที่จะทำให้หนังไล่ฆ่าดูน่าติดตามทุกเรื่อง และข้อมูลทุกอย่างที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ก็นำมาดัดแปลงจากเว็บไซต์ industrialscripts.com ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ หนัง slasher เป็นประเภทย่อยของหนังสยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับการทรมาน สังหารหรือฆ่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง โดยนักฆ่าหรือฆาตกรโรคจิต โดยทั่วไปแล้ว พวกฆาตกรเหล่านั้นมักจะใช้มีด หรือเครื่องมือที่มีใบมีดในรูปแบบต่างๆ หรือให้คำนิยามกับหนังแนวนี้สั้นๆได้ว่าฆาตกรนักฆ่าที่บ้าคลั่ง ซึ่งพร้อมจะไล่ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า ซึ่งโดยปกติแล้วหนังแนว slasher ส่วนใหญ่ที่มีฆาตกรสวมหน้ากากมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับ หรือเรื่องราวปมในวัยเด็กของฆาตกรและตัวละครเอก ซึ่งทั้งตัวละครและผู้ชมก็จะไม่ทราบถึงตัวตนของฆาตกรก่อนที่จะถูกเปิดเผยในตอนจบ องค์ประกอบหลัก 13 ข้อของภาพยนตร์ slasher 1. ฆาตกรโรคจิต ศัตรูสุดแข็งแกร่งประจำหนัง slasher ทุกเรื่อง ตัวละครและคนดูจะรู้สึกว่าไม่สามารถเอาชนะฆาตกรตัวนี้ได้เลย พวกเขาจะล้มลงทุกครั้งที่โดนทำร้าย และจะลุกขึ้นมาเสมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นตัวละครสุดแกร่งที่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำลายได้ คนร้ายก็มักจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ทำเพื่อแก้แค้นเหยื่อของเขา เขาจะพยายามสะกดรอยตามเหยื่อ และจะมีความสุขในการสังหารและไล่ฆ่าเหยื่อของตน และจะชอบสวมหน้ากากเพื่อปกปิด และมักจะใช้หน้ากากนั้นมาแสดง และโชว์ลักษณะเฉพาะที่เจาะจง หรือตามความชอบของตัวเอง เช่นหน้ากาก Ghostface ในแฟรนไชส์ Scream ซึ่งส่วนมากของหนัง slasher หลายเรื่อง ก็ดูจะไม่ค่อยมีเหตุผลที่รองรับต่อแรงจูงใจของฆาตกรมากเท่าไหร่นัก บ่อยครั้งฆาตกรในหนังหลายเรื่องจะเพียงแค่กระหายเลือดอยากฆ่าคนเพียงแค่เท่านั้น แต่ทว่าก็ยังมีหนัง slasher คลาสสิกอีกหลายเรื่องที่ตัวฆาตกรมีแรงจูงใจและเหตุผลเพียงพอให้รองรับกับการกระทำอันบ้าคลั่งของพวกเขา และยิ่งแรงจูงใจของพวกเขาน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ การกระทำของพวกเขาก็จะยิ่งน่าเชื่อถือและน่าสะพรึงกลัวมากเท่านั้น 2. เรื่องราวภูมิหลังของฆาตกรโรคจิต หลายครั้งที่หนัง slasher คลาสสิกได้แสดงให้คนดูเห็นว่าฆาตกรโรคจิตเหล่านี้ได้กลายมาเป็นฆาตกรได้ยังไง อะไรที่ทำให้เขากลายมาเป็นแบบนี้ และถ้ายิ่งมีความสมจริงและเหตุผลมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งน่ากลัวและน่าเชื่อถือในการกระทำมากขึ้นเท่านั้น เช่นฮาโลวีนในปี 1978 ที่เปิดเผยและแสดงให้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องว่าไมเคิล ไมเยอร์สได้กลายมาเป็นฆาตกรตั้งแต่ 6 ขวบได้ยังไง ในขณะที่หนังเรื่องอื่นๆ อย่าง Friday the 13 จะโชว์ภูมิหลังของเจสันวอร์ฮีสในตอนท้ายของเรื่องว่าเพราะเหตุใดเขาจึงกลายมาเป็นฆาตกรแบบนี้ และแน่นอนว่าหลายครั้งฆาตกรเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักของเรื่อง เช่น Ghostface และ Sidney Prescott มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันเป็นอย่างมากใน Scream แรงจูงใจส่วนมากของฆาตกรก็มักจะเป็นการแก้แค้นหรือล้างแค้น การแก้แค้นนั้นเป็นแรงจูงใจที่ทรงพลังและใช้ได้อยู่เสมอมา เพียงแต่ว่าการจะทำให้มันแปลกใหม่และน่าเชื่อถือนั้นทำได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าหากทำได้ เรื่องราวนั้นก็จะโดดเด่นกว่าภาพยนตร์เรื่องอื่นๆอย่างแน่นอน 3. สถานที่แห่งการนองเลือด Setting และ Location ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ หรืออาจจะพูดได้ว่าสำคัญ จนเปรียบเสมือนเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยก็ว่าได้ หนัง Slasher มักจะมี setting เกิดขึ้นที่สถานที่ที่ลึกลับ รกร้างไร้ผู้คน ซึ่งตัวละครจะไม่สามารถมองหาความช่วยเหลือ หรือได้รับการช่วยเหลือจากใครได้ แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะอย่างในฮาโลวีนในปี 1978 setting และ location ก็ยังตั้งอยู่ในพื้นที่ชานเมือง ที่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ แต่กลับไร้เงาเพื่อนบ้านมาช่วยเหลือลอรี่ นั่นก็เลยทำให้หนังดูกดดันและลุ้นระทึกมากยิ่งขึ้น และนั่นก็คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ setting และ location เป็นองค์ประกอบที่ส่งเสริมความสยองขวัญในหนัง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่รกร้างไร้ผู้คน หรือเกิดขึ้นใจกลางเมือง แต่หากเลือกนำเสนอถูกวิธี setting และ location ก็จะกลายเป็นส่วนที่ส่งเสริมให้หนังสยองขวัญมีความสนุกมากยิ่งขึ้น 4. กำหนดเวลาหฤโหด ความสนุกในการสังหารผู้คนมักจะเกิดขึ้นใน 1 วันหรือ 1 คืน และแน่นอนว่าร้อยทั้งร้อยของหนัง slasher เรื่องราวจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน เพราะจะเพิ่มความลึกลับ และความตึงเครียดให้กับคนดูได้เป็นพิเศษ กรอบเวลาของลำดับเหตุการณ์จึงมีความสำคัญเช่นกัน เพราะการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น จะยิ่งบีบเร้าและกดดันคนดู 5. อาวุธสุดโหด อาวุธสุดโหดคู่กายของฆาตกร เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในหนัง slasher ซึ่งพวกเขาอาจจะมีวิธีการเลือกใช้อาวุธที่ไม่เหมือนกันเลยก็ได้ บางคนก็อาจจะสุ่มเลือกจากที่อยู่ใกล้มือณเวลานั้น หรือบางคนก็อาจจะเลือกอาวุธที่มีความหมายกับตัวเอง ซึ่งหนังบางเรื่องก็โด่งดังมากจนอาวุธของฆาตกรเหล่านั้น ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขา อาวุธที่โดดเด่นจะช่วยทำให้ตัวละครเหล่านั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวอย่างเช่น Leatherface ที่ใช้เลื่อยไฟฟ้าใน The Texas Chainsaw Massacre ในขณะที่ Harry Warden เลือกใช้พลั่วใน My Bloody Valentine 6. เหยื่ออันหลากหลาย แน่นอนว่าเหยื่อส่วนใหญ่แทบจะร้อยทั้งร้อยในหนังแนว slasher นั้นเป็นเหล่าวัยรุ่น high school หรือวัยมหาลัย สถานการณ์ก็มักจะเป็นที่งานปาร์ตี้ holiday หรือการเดินทางไปพักร้อนในสถานที่ที่ห่างไกล หนัง slasher จะมีสิ่งล่อลวงมากมายให้เหล่าตัวละครวัยรุ่นมารวมตัวกัน และไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย เหมาะเจาะทำให้เป็นเหยื่อที่สมบูรณ์แบบสำหรับฆาตกร และในเหล่าวัยรุ่นกลุ่มนั้น ก็มักจะมี character ที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป ทั้งนักกีฬาสุดห้าว สาวผมบลอนด์สุดหื่น หนุ่มที่ยืนหนึ่งเรื่องความตลก หรือเพื่อนๆที่มีความคิดสกปรก ที่คอยรังแกสาวไร้มนทิน และแน่นอนว่ากลุ่มวัยรุ่นเหล่านั้นก็มักจะมีปัญหาขัดแย้งกันเองอยู่ลึกๆ ซึ่งฆาตกรก็มักจะใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งเหล่านั้นของกลุ่ม ล่อลวงคนเหล่านั้นมาฆ่าอย่างเลือดเย็น 7. จับแยกตัวละคร เมื่อเหยื่อรวมกันอยู่เป็นกลุ่ม มันทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งจนเกินไป หลายครั้งที่ฆาตกรก็ต้องทำการจับแยกตัวละครเหล่านั้นให้แยกออกจากกันเพื่อความง่ายในการจัดการ และเมื่อแยกออกจากกันแล้ว พวกเขาก็จะถูกฆ่าทีละคนมากกว่าจะโดนฆ่าพร้อมกันทั้งหมด สิ่งนี้จะทำให้ตัวละครแต่ละคนมีการโดนฆ่าที่ไม่ซ้ำกัน จนสุดท้ายจะเหลือแค่ตัวละครเอกเท่านั้น สิ่งนั้นจะทำให้ภาพยนตร์มีจังหวะที่ชัดเจนและน่าจดจำ 8. ระงับสัญญาณสื่อสาร ในหนัง slasher การสื่อสารมักจะถูกปิดกั้นไม่ให้ใช้งานได้โดยฆาตกรหรือไม่ก็แบตหมด เพื่อให้ตัวละครไม่ได้รับการช่วยเหลือจากโลกภายนอก หรือไม่ตัวละครเอกก็อาจจะเหลือแบตเตอรี่โทรศัพท์อยู่น้อยนิด หรือสัญญาณมือถือติดๆดับๆ เพื่อเป็นการเพิ่มความลุ้นระทึกให้กับตัวหนัง และพวกเขาจะสามารถใช้มือถือติดต่อโลกภายนอกได้อีกครั้งในช่วงใกล้จบของหนัง 9. สะดุ้งโหยง Jump Scares องค์ประกอบหลักและสำคัญที่สุดในหนังสยองขวัญ เพื่อการหลอกล่อผู้ชมให้รู้สึกถึงความรู้สึกที่ไร้พิษภัย จนกระทั่งฆาตกรกระโดดออกมาจู่โจมจากเงามืด กลอุบายนี้จะทำให้ผู้ชมตกใจมากยิ่งขึ้น และอาจจะสามารถทำให้คนดูบางกลุ่มเกิดความหวาดกลัวได้อย่างแท้จริง จริงๆแล้ว Jump Scare ก็อาจจะดูเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ชอบการทำให้ตกใจ แต่ถ้านำ Jump Scare มาใช้ให้ถูกวิธี ทุกคนจะรู้เลยว่านี่คือขุมพลังแห่งความสยองอย่างแท้จริง 10. ตรรกะอันไร้เหตุผล หนัง slasher หลายเรื่อง รวมไปถึงหนังคลาสสิกที่อยู่ในใจของผู้ชมหลายคน หลายครั้งที่ตัวละครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวายและมีความตึงเครียด ก็มักจะมีวิธีคิดบางอย่างที่ไร้เหตุผลสิ้นดี เช่น การแยกตัวกันออกจากกลุ่ม หรือการเดินไปตามเสียงแปลกๆที่ได้ยินคนเดียว ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครเหล่านั้นมักจะตุยก่อนใครเพื่อน และคนดูอย่างเราๆ ก็ได้แต่กุมหัวว่าทำไมมันถึงทำอย่างนั้นวะ 11. การคืนชีพของฆาตกร บางครั้งในหนัง พวกเราตัวละครจะชอบคิดว่าพวกเขาได้ฆ่าตัวฆาตกรสำเร็จแล้วในช่วงกลางเรื่อง หรือว่าฆ่าแล้วฆ่าอีกมันก็ดูกลับมาได้ทุกครั้ง หรือแม้กระทั่งในบางเรื่อง ตัวเอกเองก็อาจจะมาแทนที่ และกลายมาเป็นฆาตกรในภายหลังก็ได้ 12. หญิงสาวผู้เหลือรอด The Final Girl คือตัวละครสุดท้ายที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวประจำหนังแนว slasher โดยปกติจะเป็นนางเอกของเรื่อง ตัวละครนี้มักจะมีทักษะเฉพาะ ซึ่งช่วยให้เธอเอาตัวรอดได้ตลอดทั้งเรื่อง มีความเฉลียวฉลาดและช่างสังเกตมากกว่าตัวละครอื่น มีความคิดที่หมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่าง หรือปมบางอย่างในอดีตที่สำคัญมากกว่าตัวละครอื่นๆ และในฉากไคลแม็กซ์ของหนัง The Final Girl คนนี้ก็จะต้องเผชิญหน้ากับฆาตกรแบบตัวต่อตัว เช่นลอรี สโตรดแห่งฮาโลวีน ซิดนีย์ เพทคอตจาก Scream และแนนซี่ ทอมสันจาก A Nightmare on Elm Street 13. จุดจบของฆาตกร หนัง slasher ที่ยอดเยี่ยมและเป็นที่จดจำของผู้คน มักจะมีตอนจบของเรื่องที่สามารถสร้างความตื่นเต้นให้กับคนดู และนั่นก็คือการเฉลยว่าจริงๆ แล้วฆาตกรยังมีชีวิตรอดอยู่ หรือฆาตกรยังคงลงมือฆ่าต่อไป การที่ให้ฆาตกรยังมีชีวิตรอดในตอนจบ ก็มักจะนำไปสู่ภาคต่อ และแฟรนไชส์ดังเช่นในหนัง slasher หลายเรื่องที่ผ่านมา และไม่เพียงแต่สร้างศักยภาพสำหรับหนังภาคต่อเท่านั้น มันยังเป็นจุดเน้นย้ำอีกด้วยว่า เราไม่สามารถเอาชนะฆาตกรคนนี้ได้อย่างแท้จริง และทำให้คนดูหวาดกลัวเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหนังจบ ซึ่งทั้ง 13 ข้อก็คือองค์ประกอบหลักในการที่จะสร้างหนังแนว slasher ให้ออกมายอดเยี่ยม ซึ่งในปีนี้เราก็จะขอนำทุกคนพบกับหนังสยองเรื่องใหม่ ที่พร้อมจะแหกกฎเกณฑ์ทุกอย่างของหนังแนว slasher แต่ทำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่อง และเตรียมพบกับฆาตกรสัญชาติไทยหน้าหมีสุดโหด กับ The World of Killing People คืนหมีฆ่า
นี่เล่นตลกอะไรกันเนี่ย
The World of Killing People คืนหมีฆ่า เล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสนิท 5 คน ที่ต้องการหาเวลาพักผ่อนไปตั้งแคมป์ไฟหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน พวกเขาจึงจัดการนัดแนะ จองรีสอร์ทที่พัก เพื่อให้ทุกคนได้มาสังสรรค์และสนุกร่วมกันในช่วงวันหยุด weekend นี้ และเมื่อความสนุกเริ่มต้นขึ้น ความสยองก็ได้คืบคลานเข้ามาภายใต้ชุดหมี พร้อมกับอาวุธที่พร้อมจะเชือดทุกคน ในขณะที่เมืองไทยกำลังเต็มไปด้วยการพยายามในการทดลองสร้างหนังสยองขวัญที่หลากหลายมากมาย หนังแนว slasher ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของหนังสยองขวัญที่กำลังจะกลับมามีบทบาทในฐานะของหนังไทยอีกครั้ง ผ่านมือของผู้กำกับรุ่นใหม่ อย่างแชมป์การพงษ์บรรจงพินิจที่บรรจงสร้างสรรค์ The World of Killing People หรือคืนหมีฆ่า ให้กลายมาเป็นหนัง slasher เรื่องล่าสุดของเมืองไทย ที่เรื่องราวนั้นได้บรรจุสารที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นเพื่อนเอาไว้ ผ่านตัวละครเพื่อนรัก 5 คน ที่ต้องพยายามหนีฆาตกรสวมหัวหมีที่กำลังไล่ล่าเอาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแคร์ปณิสรา ฝนสนันทชัด กันสมายชนกัน เฟียสพัชชา ปังปอนอัคราวุธ และรุ่นใหญ่ในวงการอย่างแพนเค้กเขมนิจ เต๋าเศรษฐพงศ์ บีธีรพงศ์ที่พวกเขาพร้อมที่จะแสดงให้เราเห็นว่าเพื่อนรัก ก็อาจจะกลายมาเป็นฆาตกรที่หันหน้ามาฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้ และแม้ฉากหน้าของ The World of Killing People จะดูเป็นเหมือนหนังไล่ฆ่าเลือดสาดทั่วไป แต่ถ้าดูให้ลึกลงไปถึงเนื้อในแล้ว มันเป็นเครื่องเตือนใจในเรื่องของความสำคัญระหว่างคนกันเอง โดยเฉพาะกับเพื่อนที่เราพร้อมจะให้ใจเขาได้ตลอดเวลา จงระวังเพื่อนของคุณไว้ให้ดี ก่อนที่เขาจะหันมาฆ่าคุณ กับ The World of Killing People คืนหมีฆ่า 1 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลที่เกี่ยวกับหนังสยองขวัญที่หลากหลาย ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe ที่ด้านล่างขวาของคลิปไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เวลาเราอัพคลิปใหม่ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เกี่ยวกับหนังสยองขวัญเรื่องโปรดด้วยนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ